เอ้ยเอาตัวนี้ก่อน เนี่ยคามันเสร็จพวกเราแล้วทุกคน เอาให้ล้มเอาให้ล้ม เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะบอลลิง กูใส่เลยละกันบอลลิงอ่ะมาดิ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน ARK โดดร่มเช่นเคยมา วันนี้จะมาเอาแชมป์เหมือนทุกๆวันนะครับแต่ว่าดูวงแล้วเนี่ย วงบีบบนอย่างนั้นน่ะเลย ลงแฟงดีกว่า ผมไปแฟงดีกว่า let's go หุ้ยจิบหายแล้วคุณผู้ชม ผมรีบลงเกินไปว่ะ กูรีบไปเปล่าเนี่ย ตอนแรกกะว่าจะไปลง Frozen Tooth นะครับตรงเนี้ยแต่ว่าผมลงหลายคลิปละกูเบื่อละ <laughs> เปลี่ยนมาลงแฟงซะหน่อยละกันมา ไม่ให้หมาขย้ำนะครับแล้วก็ตานี้คนน้อยจะจัดนะครับ11คนรวมผมเป็น12นะครับ มาดูซิว่า คนน้อยแบบนี้เราจะแชมป์ได้หรือไม่ โอเคตรงนั้นมีจิก้า จิก้าน้อยจิก้าน้อย ก้าตรงนั้น มีอะไรอีกบ้างหรือเปล่า เฮ้ยไม่มีเลย จิก้าตัวเดียวเนี่ยนะ ไม่เป็นไรจิก้าวจิก้าววะ ลงไปเอาดอกม่วงก่อนละกันนะครับ เราค่อยสวนกระแสทาราขึ้นมา ตรงนี้มีหมานี่หว่า มีหรือเปล่า มีไม่มี มีเสือมีเสืออ่ะเยี่ยม ไม่ได้ละต้องเก็บดอกก่อนนะครับเฮ้ยตรงนี้มียุทธด้วยว่ะ อยากได้ยุทธว่ะ ฮาโน่องอย่านะ ผายแล้วยุทธมันล้มนี่ ไม่ทันแล้ว ดึงคาโน่เลย ทำไมยิงไม่โดนโอ้ ปับสวยครับ สวยอีกนัดเดียว อีกนัดเดียว ปึ๊บล่วง แต่แต้มไม่พอ ต้องยิงตัวนี้ทิ้งนะครับเพื่อดึงตัวนี้ขึ้น แล้วก็เก็บแต้ม ช้างต่อไป เยี่ยมครับ โอ้โหตรงนั้นมีฝูงหมูเหรอวะ เอาล่ะมันบวกช้างแล้วเดี๋ยวเรารอขโมยแต้มเลยครับ รอ นั่นละดี รอขโมยแต้มเลยรอขโมยแต้มเลย นี่ไงนี่ไงสวยครับสวยครับ ปั๊บแต้มหมดเอาหมดเอาหมดตอนนี้เอาหมดนะครับช้างก็เอา ปั๊บปั๊บเอาหมดเอาหมดทุกตัวสวยครับสวยครับปั๊มเลือดก่อนเยี่ยมล้ม หนึ่งบ้างพอดี ไปเอาจิก้าเลยทั้งนั้น ลุยเลลุยเล ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะเช็คก่อน ไม่มีมั้งมีหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ ไปเอาจิก้าดีกว่าแต่ผมไม่ค่อยอยากได้พวก จิก้าหรือว่าไจเกนโนโทซอรัสเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่ามัน อายุเหรอโอ้โหเป็นฝุ่นต่อหน้ากูเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบอะผมชอบราคามากกว่านะครับ แม่งเอยเป็นฝุ่นต่อหน้าตูเลย ไอ้บ้า ขึ้นทางนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ทันหรือเปล่านะจิก้าน่ะ ผมไปตั้งตัวไกลเกินนะครับอาจจะมีคนเอาไปแล้วก็เป็นได้ ตรงไหนแล้วเอ่ยโอ้ยเขาอ๋อเจอละนู่นไงหางใหญ่ๆ โอ้เต็มไม่น่าหมด ปั๊มเลือดได้ปะไม่ได้ด้วย เฮ้ยทำไมหางมันหายไป ยัง อยู่ขึ้นทางไหนวะเนี่ย โอเคทางนี้ขึ้นได้นะครับสวยโลน เดี๋ยว จัดไอ้หมอนี่ก่อน เอามาด้วยนะครับตัวปลาอึ มาสองตัวเลย อย่าเพิ่งปลาอย่าเพิ่งปลา เอามาสองตัวเลยนะครับเยี่ยมแล้วก็ไปดึงจิก้ากัน มา นู่นไงเจอแล้วจิก้า ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ จะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาเจอกันสักยกหนึ่ง โอ้โหลงไปข้างล่างเลย โอ้โหยาวเลยเฮ้ โอ้ my god มาดิมาดิ ไม่กลัวไม่กลัว มาครับได้อยู่ละนะครับเราสองบ้างเราไหวเราไหวโลนเราไหวโลน หมับเข้าให้เรียบร้อยใช้แต้ม120ในการจับน้องดึงขึ้นมาครับเปลี่ยนตัว แล้วก็บู๊ต่อเลย แต่ว่าข้างบนเมื่อกี้โอ้ยตัวปลาขี้มันลงมาไม่ได้เลย ยังไงหมูเอาหมูฮิวก่อน2ตัวนะครับ ขอหมูฮิว2ตัวก่อนเลย โอ้ยกัดแบบไม่เข้าเลยอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บโอเค ดึงหมู2ตัวเลยนะครับเยี่ยม เอาหมด เหมาหมด เหมาหมดเข่ง หมับ มายังมาละสวยครับ เก็บแต้มมาหน่อยลูกพอเลี้ยวไม่เลี้ยวลำบากเกิน ไป เฮ้ยหมามาว่ะ ผายแล้วตีกูแตกไหมเนี่ย ไหวนะไหวนะ อุ้ยหมาล้มนี่วา เอาดิมีหมูฮิวนะครับอยู่ในวงด้วยอย่าไปกลัว ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเก็บแต้มไปนะครับผม มับ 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 มับแต่มีหน้านี่ก็ต้อง ประหยัดนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้ากิก้าเนี่ย stamina มันน้องใช้เยอะมากเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่แล้วก็แบบใช้พลังในการเดินเยอะ สวยครับ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ไปตัวนู้นต่อเลยพักพวก ลุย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  เดี๋ยวเราเก็บเบลขอบวงไปนะครับแล้วก็หาจับยุทธเพิ่มยุทธไม่มีเลยนี่หว่า เดี๋ยวลองมาดูข้างล่างดูแล้วกันเผื่อมี โอ้ไม่มีไดโนเสาร์ดีๆเลยอะแถวเนี้ย โอเคตอนนี้เรา ผมอยากได้ยุทธสัก 2-3 ตัวนะครับตอนเนี้ย ดูดิ stamina หมดอีกแล้ว <laughs> stamina หมด อัพบ้างก่อนเลย2บ้างต้องมาแล้วล่ะ ถึงไหมไม่ถึงเหรออู้ฮาราคิริอะไรไม่ <laughs> จะฮาราคิริทิ้งสลัดตู นี่แน่หอนอะไรหอนอะไร ข้างหลังตัวอะไรวะน่ะ มาดิ มาดิ กูจิก้ากูเป็นราชา นี่ไงอีเพิ่งตื่นด้วยไงมาอัดคลิปเป็นไงล่ะ ขอแชมป์สักตาแล้วกันละวะวันละตาพอครับอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวเสียสุขภาพ เดี๋ยวเราขึ้นจิก้า3บ้างก่อนเลยนะครับ มาตรงนี้ได้อยู่ช้าง stamina หมดอีกแล้ว stamina แบบหมดแบบหมดไวเกินอ่ะจริง เนี่ย วงบีบช้าหน่อยนะครับไม่เป็นไร ถือว่าดีกับเรานะครับเราจะได้มีเวลาในการฟาร์มนะครับเดี๋ยวอัพแต้มพวกเนี้ย เดี๋ยวเราอัพไอ้พวกนี้ให้3บ้างให้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะหมู ผมชอบมากนะครับหมูซิ่ง ปะได้ละ3บ้างยัง ไม่3ว่ะอีกนิดนึง ไปเก็บ airdrop ตรงนั้นทันปะโอ้ไม่ทันละคิดช้าไปนะผม เฮ้ เดี๋ยวเราดูวงแล้วก็ตัดสินใจ เดิน โอ้โหวง มันอยู่นอกวงอ่ะแต่เราก็ไม่ได้มีเกาะเปล่าวะแต่ไดโนเสาร์มันจะตามเรามาดิคุณผู้ชม อย่าเก็บ airdrop นะแต่ปล่อยไปแล้วกันนะครับ ไดโนเสาร์ผมตั้ง passive ไปแล้วแต่น้องก็ยังตามอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นผมไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะไป ดูเหมือนว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีคนเลยนะครับคุณผู้ชม มันเงียบมาก ไม่มีคนเก็บ airdrop ด้วยไม่มีอะไรเลยอันนี้อะไรหางยาวๆจระเข้เลย วิวงไกลวะอุ้ยวงบีบตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดึงบอสมังกรขึ้นดีปะ เก็บแต้มดึงบอสมังกรดีกว่านะครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ คิดว่าอย่างไร คิดว่าดีหรือไม่ ปรับ อย่าตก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 เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นยาก โอเค ผมว่าผมไปดึงบอสมังกรแล้วก็เข้าวงอุ่ยไม่ทันแล้วว่า55วิ ชิบหายแล้วเดินไงให้ทันวะเนี่ย ต้องอ่านวง ต้องเดินไปทางนี้ละ40วิไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทัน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 โอ้โหวงบีบเร็วจังเลยวะเนี่ย มังกรไม่ทันกิก้าเดินแบบนี้ช้าจัด ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันนะครับ ตอนนี้เราต้องเข้าวงก่อนเลย โดยการเดินลัดเลาะไปตามหน้าผาซึ่งหมูเราจะมาไม่ได้นะครับ หมูเราติดแน่นอนอ่ะ รู้จักสภาพอ่ะจริง โอ้โห คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดหลังจากแพทใหม่อัปเดตก็คือวงนะครับ ก็คือวงล้วนๆเลยเนี่ยดูดิ หมูไม่ตามแล้วหมูติด โอ้5 วิวงบีบไอ้บ้า ตายวงปะเนี่ย อันนี้หมูใครวะสามบ้างเอ้า หมูจากไหนวะเนี่ยสามบ้าง ไม่รู้อ่ะไปก่อนไปก่อน เดินไงไม่ให้โอ้โห ต้องเดินล่างอ่ะเดินล่างเดินบน เดินบนต้องเดินบน ผมอยากทิ้งกิก้าตัวเองมากเลยอ่ะตอนนี้คุณผู้ชม แล้วอยากเก็บหมูไว้แทนนะครับ เพราะยังไงกิก้าเราก็แตกอยู่แล้วนะพอไปเจอวงหลังอ่ะ โดนพวกไฮบริดสอยอยู่แล้วนะครับผม เอ้ยยังพอมีเวลาฟาร์มอยู่ เดี๋ยวเราเก็บตัวปลาขี้มา ได้ไหมโอ้ไม่ได้เก็บละ เก็บช้างแล้วกันสักตัว ดึงช้างดึงช้างมา เนี่ยดูดิ ไดโนเสาร์มันไม่มา มาครับมาครับ ตัวปลาขี้มา ดึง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 โอ้ดึงสิดึง จะอึดโอเค ปั๊บ สวย ไปฮะ อาจจะเข้าวงทันอยู่เดี๋ยวตั้งพาสซีฟพวกนี้ปุ๊บแล้วก็สั่งให้ตามมามีหมูอุ้ยมีหมูตัวเดียวเองเหรอ อยากดึงหมูเพิ่ม อยากดึงหมูเพิ่มได้ไหม เอาหมูเพิ่มเอาหมูเพิ่มมา โอเคโอเคได้หมูเพิ่มได้หมูเพิ่มนะครับ ว่าหมูเนี่ยมันฮิวตัวเองไม่ได้นะต้องมีหมู2ตัวนะครับแล้วก็ช่วยกันฮิว ผัดกันฮิวกันและกันนะครับผม ไปนู่นเลยลูกๆแป๊บนึงพ่อขอกลับลำก่อน ตัวใหญ่เกิน เค มีคนดึงบอสแล้วตรงนั้น มาเข้าวงเข้าวง อุ้ยไปทางนั้นยังไงก็ไม่ทันน่ะจริง ดีนะผมแบบตัดสินใจเฉียบคม มาทางนี้นะครับ ดึงหมูขึ้นอีกตัวดีไหม อัพหมูสามบั้งเลยนะครับ หมูนี่โอ๊ย ผิดไหนว่าหมู อยู่นิ่งๆ โอ้ my god ในหมูวะ นี่มันคาโน่นี่มันชาลี แมมมอส กูลงแบงเลยละกัน ปึ๊บ หมูมันซ้อนอยู่ โอเคหมูคือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่นี่นะครับสามบั้งไปน้อง สามบั้งยัง น่าจะสามแล้วนะครับโอเคเอาหมูสามก่อนนะครับหมูจำเป็นต่อเรามากที่สุดนะครับผม เมื่อกี้เราได้ดึงหมูเพิ่มแล้วใช่ไหม2ตัวโอเค ที่เหลือเราก็เก็บแต้มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพชาลีนะ อัพชาลีขึ้น3บั้งนะครับผม โอ้ยไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่านะวงท้ายเนี่ย แต่ยังโชคดีที่ผมยังได้ฟาร์มอยู่นะครับเนี่ยดูดีหมูมันติดอีกละ ไปทางนู้นไปทางนู้น ไม่เงยหมู แล้วก็ขึ้นมาบนนั่นละมา เฮ้กลับเข้าวงอีกรอบนึงนะครับ ต้องหาฟาร์มละเฮ้ยตรงนี้มีหมาเยอะอยู่สวยครับ มา ปรับปรับปรับจริงๆหมาก็อยากได้นะแต่ว่าแต้มเราไม่น่าจะเพียงพอแล้วว่ะ ถามต่อฟาร์มโอ้ช้าง แหลมโลนแหลมโลน นี่แหละปล่อยฉันดี มับมับ มับ มับเยี่ยม ตรงนี้ก็มีหมา สวยโลนสวยเยี่ยมสวยโลน มับ มับมับ แชมป์แบบชิวๆไปอีกตาหนึ่งนะครับ ง่วงนอน อีก1 นาทีวงบีบได้อยู่1 นาทีวงบีบตั้งแต่วงบีบไหนวะโอ้วงบีบโคตรไกลเลย ต้องไปแล้วต้องไปแล้วเดี๋ยวขอชุดนี้เสร็จแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะครับผม เนี่ย เค เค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  วงโคตรไกลเลยอ่ะไกลเลยอย่างงี้วะเนี่ยไอ้บ้า เอา ตีเลยลูกตีมันตีมัน ก็เข้าวงดีกว่าเข้าวงเข้าวงเข้าวงวงโคตรไกลเลย มาโอ้โหไกลมาก ต้องเดินตัดไปนู่นเลยวะ มาดีมาดีเรา ตัวปลาขี้ขึ้นสามบ้างได้บ่ ไม่รู้ว่ากูสามบ้างให้หมดเลยตอนนี้นะครับตัวอะไรตัวอะไร ปั๊บ ชาลีไหนชาลีวะนี่ไง ชาลีสามบ้างไปเลยน้อง โอเคอัพเลือดไปด้วยต่อ เข้าวงเลยเข้าวงเข้าวงทันไหมเนี่ยตี้ผม วงบีบละ2 วิโอ้โหวงเร็วแบบเร็วมาก อ่านเกมต้องเดินตามขอบชายหาดได้อยู่นะครับ หนึ่ง ต้องเก็บแต้มไม่ฟาร์ม ปั๊มเลือดด้วยนะครับผม สำคัญเหมือนกัน โอ้ยวงมา ไม่เคยต้องเดินทางไหนถึงจะทันมะเนี่ย หมานี่จำเป็นต้องตีนะไม่ตีไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันตามกัดเราเราตั้ง passive อะไอเสือเหมือนกัน อี โอ้ไม่ทันว่ะผู้ชมวง โหดร้ายกับผมมากเลยอะวงบีบหนีอะ แม่งเอ้ยนี่มันวงแห้งไม่ใช่วงแชมป์แล้วนะครับ แล้วผมเดินผมก็ต้องหยุดรอเนี่ยเห็นไหม เพราะน้องเดินตามไม่ทัน ถ้าเกิดน้องตกขึ้นมาแม่งเสร็จเลยตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะหมูผมเนี่ยมันจะติดเอา เฮ้ยมาทันอยู่มาทันอยู่ทุกคนมา ตรงนี้มีตี้ว่ะอะไรวะ คาคาเหรอ บวกแม่มเลยละกัน มาดิ เอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะมาดิ มันอุ้ยมันจะเข้าหลังมันจะเข้าหลังว่ะ โอ้โหมีแต่คาคาไอ้พวกเนี้ย กูจะโดนเข้าหลังเปล่าเนี่ย ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวเราไปตั้งรับนะครับรอที่ขอบวงเลย มีไฮบริดไหมเอ่ยเหมือนจะมีนะ ตรงนี้ก็เป็นกิก้านะครับ เฮ้ยไม่บวกไม่บวก ถอยมาลูกถอยมาถอยมาถอยมาไปนู่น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  ยังก่อนยังก่อนยังไม่ถึงเวลาเข้าวงเข้าวงไปเลยเข้าวง ต้องใจเย็นนะครับเย็นให้เป็นเย็นเย็นแล้วก็ต้องรอให้เป็นด้วยนะครับผม โอ้โหกิก้าคาคา ตรงนี้มีบอสลิงบอสลิงจะแตกแล้วนี่ว่า มาดิเอามา เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะบอสลิง ใส่เลยละกันบอสลิงอ่ะมาดิ เหมือนโดนเอ้ยเหมือนโดนคาโน่เข้าหลังนี่ว่า มาดิเอาเหรอเอาเหรอขอเก็บแต้มก่อนละกันนะครับ แป๊บนึง กบมันป่วนมากเลยอะคุณผู้ชม แต่หมูฮิวผมอยู่ตรงนั้นนะตัวหนึ่ง มารอกลางวงมารอกลางวง ตีผมใหญ่สุดตีผมใหญ่สุด เคมาดิ หมูติดหมูติดหมูติดใครยิงมาวะ เจ้าปะล่ะ มาน้อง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  แต้มผมไม่อัพแล้วดีกว่า นะครับผมจะเก็บแต้มเอาไว้นะคุณผู้ชมเอาไว้ดึงตอนกิก้าล้มนะครับ หรือว่าอัพเลยดีวะ แต้มไม่ค่อยพอกินเลยดิตอนนี้ อัพอะไรดีอ่ะถ้าจะ อัพตัวปลาขี้ดีไหม แป๊บนึงนะโอ้โหกู ตรงนู้นบวกกันแล้วตรงนู้นบวกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอตรงนู้นบวกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าหลังนะครับผม โอเค อันนี้อะไรหนึ่งบ้างวะเนี่ยไม่รู้ว่ากูอัพเลยแล้วกัน สวยนะครับ มาวงเริ่มเล็กแล้ววงเริ่มเล็กแล้วนะครับผมเราต้องเข้าละนะครับตอนนี้แหละตอนนี้เลยนะครับผม มาดิ มาดิมาดิบวกดิ เอาให้ล้มเอาให้ล้มคาคาเอาให้ล้ม เฮ้ยทีเล็กจะล้มแล้วนะวะ ทีเล็กก่อนเลยมา แต้มก่อนเลยทีเล็กสวย ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราปล่อยให้พวกนั้นมันไล่ฆ่าคนไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอโซยตอนวงเริ่ม1 นาทียื้อไปก่อน ให้มันฆ่าคนไปก่อนนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน เรายืนนิ่งๆรอแชมป์รอแชมป์เราไม่ต้องฆ่าคนรอแชมป์อย่างเดียว เฮ้ยมีปาระเบิดว่ะ มาดิกู control แม่นอยู่อะมาดิครับ เหลือ4 คนเหลือใครคนนึงวะ ผมจัดกีก้าดีกว่าเอ้ยไม่ใช่กูจัดคาคาเลยนะครับผม ใครก็ได้อะตอนนี้กูได้หมดอะ มาดิ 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 มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับยิ่งวงเล็กเรายิ่งได้เปรียบ โอเคมันกัดกันละปล่อยไปเลยเฮ้ยนั่นกระเป๋าคนนี่ว่า กันพลาดนะครับเราต้องรอบคอบเก็บเป๋าด้วย เอาให้มันเจ็บให้มันเจ็บแล้วเราค่อยใส่ คาคาเหมือนจะไม่ไหวนะเพราะว่าคาคามันเจ็บอยู่ก่อนแล้วด้วยนะครับผม ผมให้คาคาไล่เลยแล้วกันมีคนเนียน1 คนนะไม่รู้เนียนอยู่ตรงไหนนะครับ เราต้องรีบละต้องรีบประเด็จศึกเลยนะครับผม ผมเลือกเอาคาคานะครับ ส่วนกิก้านั้นกูกัดเอง เอ้ยเอาตัวนี้ก่อน เนี่ยคาคามันเสร็จพวกเราแล้วทุกคน เอาให้ล้มเอาให้ล้ม คนหนี ไหนคนวะ คนแตก ก้าต่อเลย กิก้าต่อเลย ไม่รู้อะปล่อยไปเอากิก้าก่อนนะครับ มาดิมาดิ กับกิก้าไม่สนใส่สุดทุกคนใส่สุด โอ้ยโอ้ยน้องๆกู มีคนดึงวาเลนซอร์ไม่เป็นไรกิก้าก่อน มาดิ มาดิมึงต้องล้มอ่ะปั๊มเลือดรอเลยไง ช่างมันพวกนี้ล้มก็ล้มไปกูคนต่อครับคนต่อปับปับ เอาให้ตายเอาให้ตาย คนแตก คนนึงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวดึงขึ้นก่อนดึงชาลีขึ้นนะครับ ดึงชาลีขึ้นเฮ แล้วก็ปั๊มเลือดให้ช้างสวยนะครับ แล้วก็เก็บกระเป๋าอีกคนนึงไปไหนแล้วไม่รู้รอกูรอเลย กูรอเลยเห็นแล้วเจอละ มาจากไหนวะน่ะมึงลงมาไง มึงลงมาไงก่อน มึงลงมาไงก่อนไอ้หนุ่ม มึง <laughs> ลงมาจากฟ้ามึง หยุดหยุดหยุด เปิดไมค์เปิดไมค์
Уже все. Добивай.
ฮัลโหล GG GG boy
Hello, hello.
เขายอมละลายแทนเลยนะครับผม เอ้ย you can follow me in the YouTube channel GUYWALKER, you know. Yeah, I'm YouTuber. Goodbye. Woohoo! ก็แชมป์อีกแล้วครับน้อนๆลอยขึ้นฟ้าแบบฟ้าๆว้าว